เราพยายามไม่แปดเปื้อนด้วยโลกธรรม8นะคะเอกลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะไม่ใช่เป้าหมายในการเผยแผ่ธรรมะของแม่อาร์ตแม่อาร์ตเผยแผ่ธรรมะเพื่ออยากให้พวกหนูเข้าใจสิ่งที่แม่อาร์ตพูดแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติอย่าลืมนะลูกธรรมะรู้มากแค่ไหนก็ตามถ้าพวกหนูไม่นำไปใช้ไม่เกิดประโยชน์ในชีวิตในชาติปัจจุบันนะคะต้องเอาไปใช้แล้วเห็นเป็นปัจจัตตังแล้วพวกหนูจะเข้าใจว่าธรรมะของตถาคตท่านลึกซึ้งมากนะคะลาดลุ่มลึกซึ้งตามลักษณะภูมิธรรมที่เราปฏิบัติได้ตามเห็นเป็นปัจจตังเฉพาะตนได้เมื่อไหร่พวกหนูจะยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะรักพระพุทธเจ้าเหมือนที่แม่อารักอยู่ตอนนี้แล้วจะศรัทธาท่านนะคะจะเคารพท่านจะเชื่อฟังท่านจะเป็นผู้ว่าง่ายนะคะเคารพครูบาอาจารย์ของเรานะคะท่านบอกอะไรแล้วก็จะทำตามสิ่งที่ท่านบอกเพราะท่านเป็นผู้ผ่านราตรีมาก่อนท่านมีประสบการณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผ่านมาท่านเมตตามาบอกมาสอนเรานะคะทั้งครูบาอาจารย์ทั้งพระตถาคตนั่นคือเราต้องน้อมเข้ามาใส่หัวใส่เกล้าเราเลยนะคะว่าท่านเมตตากับเราแท้ๆนะคะจริงๆท่านหลุดพ้นไปแล้วท่านไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องมาเหนื่อยยากบอกสอนแต่ท่านมาทำเพราะอะไรเพราะว่าท่านเมตตาต่อสัตว์โลกเพราะท่านรู้ว่าพวกหนูทุกคนมีความดีอยู่ในตัวแต่เพราะความหลงยึดมั่นถือมั่นความมีอวิชชาที่มันยาวนานนะคะเมื่อพวกหนูคลายความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าพวกหนูตั้งแต่ระดับกายออกไปนะคะรูปนะคะตั้งแต่รูปออกไปแล้วก็มาคลายความยึดมั่นถือมั่นเวทนานะคะความสุขทุกข์นะคะความปลื้มปิติต่างๆเนี่ยคลายออกไปคลายสัญญาความจำได้หมายรู้อดีตนะคะที่มันผ่านมาแล้วเคยทำให้เราสุขทุกข์มาเราก็คิดแล้วคิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ปล่อยวางมาสักทีนะคะอันเนี้ยเรามาคลายมันออกด้วยการละนันทิทิ้งนะคะทิ้งความรู้สึก เป็นสัญญาทิ้งความรู้สึกสุขทุกข์ความจำได้หมายรู้ในอดีตอย่างเงี้ยค่ะออกไปนะคะกลับมาอยู่อุเบกขานะคะแล้วก็มาคลายการปรุงแต่งในอนาคตความมุ่งหวังคาดหวังในอนาคตนะคะไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปทำอะไรที่จะทำให้เราเป็นทุกข์เพราะว่าความคาดหวังไม่เป็นไปตามนั้นเราแค่ทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดลูกทำให้ดีที่สุดในเวลานี้นะคะทำให้ดีที่สุดอะไรจะเกิดนับจากนั้นไปให้ถือว่ากรรมจัดสรรโอเคไหมนะคะลองทำแบบนี้ตามแม่อาร์ตบอกนะคะความทุกข์จะลดลงไปเยอะนะคะจากความมุ่งหวังแล้วถัดจากนั้นนะคะตัววิญญาณนะคะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวสุดท้ายเราก็พยายามละนันทิในวิญญาณที่มันไปรู้อีกสี่ธาตุที่แม่อาร์ตพูดมาแล้วคือไปรู้รูปไปรู้กายนะคะไปรู้เวทนาไปรู้สัญญาไปรู้สังขารนี่แหละค่ะคลายตัววิญญาณไม่ยึดมั่นวิญญาณได้ยังไงการพิจารณาความไม่เที่ยงของวิญญาณก็คือมันไปรู้มันไม่ได้รู้รูปตลอดเวลามันไม่ได้รู้เวทนาตลอดเวลามันไม่ได้รู้ความจำได้หมายรู้ในอดีตตลอดเวลามันไม่ได้รู้นะคะตัวที่ เป็นอนาคตหรือการปรุงแต่งสังขารตลอดเวลามันไม่ได้จำอดีตได้ตลอดอย่างเงี้ยเราเห็นว่าวิญญาณมันไปเกาะเที่ยวไปเที่ยวมาของสี่ขันธ์เนี่ยนี่แหละค่ะคือความไม่เที่ยงของวิญญาณง่ายมากถ้าเราเข้าใจหลักการการทำงานของตัววิญญาณที่เรามายึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันง่ายมากนะลูกเราเห็นว่าอ๋อเรารู้กายก็ไม่ดูได้ตลอดพอรู้กายได้แป๊บหนึ่งอ้าวเดี๋ยวมันไปรู้อย่างอื่นแหละนะคะการปรุงแต่งนะคะเดี๋ยวมันไปรู้สัญญาเก่าคิดทุกเศร้าเหงาหงอยใครเคยทำอะไรให้10 ปีที่แล้วก็ยังกลับมาอยู่เลยนะคะยังมาคิดใครเคยทำความพยาบาทให้เราไม่พอใจคิดแล้วคิดอีกทุกแล้วทุกอีกทุกไปทำใหม่ลูกทำอะไรไม่ได้อะทุกไปทำไมแม่อาร์ตก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าแก้ไขอะไรก็ไม่ได้มันผ่านมาแล้วนะคะเพราะความยึดมั่นถือมั่นของเรานั่นเองมันเลยย้อนเป็นสัญญาเก่ามาให้เราทุกซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือว่าการปรุงแต่งในอนาคตเนี่ยบางทีมันรวมเอาสัญญากับสังขารมารวมกันเลยนะลูกถ้าใครเห็นจิตชัดๆนะปรุงแต่งนะคะปรุงแต่งเสร็จก็คาดหวังในอนาคตหรือว่าคิดอนาคตแล้วก็พอปรุงไปเสร็จแล้ววันหนึ่งข้างหน้าไม่เป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังก็ทุกข์อีกคืออะไรก็ประชุมลงที่ความทุกข์ทั้งหมดประชุมลงที่เวทนาทั้งหมดเลยสังเกตตัวเองให้ดีแล้วถ้าพวกหนูเห็นแบบนี้ว่าโอ้วิญญาณเนี่ยมันไปรู้ทั้ง4ตัว นะคะขยับไปขยับมาเห็นไหม วิญญาณก็ไม่เที่ยงอ่ะพอเห็นวิญญาณไม่เที่ยงปุ๊บคลายความยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณนะคะด้วยการเห็นเกิดดับนะคะพิจารณามันไปเดี๋ยวมันก็กลับมาได้เราดึงมันอยู่กลับมาที่กายเป็นฐานไว้สติปัฏฐาน4ดึงมาที่กายนะคะหรือเวทนาตัวอุเบกขานะคะตัวจิตนะคะหรือว่าตัวธรรมก็คือการเห็นเกิดดับแม่อาร์ตมักจะสอนลูกๆนะคะที่อยู่ในกองทัพธรรมหรือว่าบ้านโสติกาของแม่อาร์ตอยู่เสมอว่า ตัวที่ทำให้พวกหนูสามารถหลุดพ้นได้นะคะหลุดพ้นได้จากทุกข์ทั้งปวงเห็นขันธ์ห้าไม่ใช่ของเราได้เนี่ยมรรควิธีที่เด็ดขาดและง่ายและเร็วที่สุดคือการพิจารณาเกิดดับการพิจารณาเกิดดับมีคุณประโยชน์นะคะมีประโยชน์ยังไงมันทำให้พวกเราเห็นไงลูกว่าถ้ามันแปรเปลี่ยนได้แปลว่ามันไม่ใช่เราถูกไหมเพราะเรารับรู้ว่านิพพานไม่แปรเปลี่ยนแล้วนะคะนิพพานเนี่ย ยุบแล้วแต่ดำรงอยู่มีให้เป็นตัวเป็นสุญญตาเป็นปรมานุตตรสุญญตานะคะเป็นความว่างอย่างยิ่งเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วลูกมันไม่ใช่ไม่มีหนูอย่าคิดว่า วิมุตติหลุดพ้นแล้วมันจะไม่เหลือมันเหลือแต่เพียงแค่เราจำว่าความเหลือมันคือเหมือนตัวเป็นตนเป็นตนที่ตั้งอยู่แค่นี้เองเขาเรียกอะไรความแม่อาร์ตขอพูดจริงๆนะความโง่เขลาเบาปัญญาของพวกเราอ่ะเพราะความหลงเพราะความมีอวิชชาของพวกเราเราเลยคิดว่าการมีมันต้องเป็นตัวแต่พระตถาคตท่านมาบอกแล้วนะคะภาวะนิพพานคือยุบแล้วยุบความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าแต่ดำรงอยู่มีไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่สามารถบัญญัติเป็นคำพูดได้นะคะเพราะอสังขตะไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้พูดในฝั่งสังขตะได้พูดในฝั่งสังสารวัฏได้เป็นฝั่งตรงข้ามของสังขตะธาตุนั่นเองอสังขตะนะคะ